ค่ะและรอบนี้รอบสุดท้ายของเรานะคะเป็นรอบสะสม
ครับผมนะครับมีทองคำเป็นเดิมพันอยู่20 บาทนะครับ10 บาทเป็นของน้องหญิงสุกัญญาและ10
ค่ะ
บาทคุณกิติมาคุณเฉยจากกรุงเทพถ้าน้องหญิงผ่านด่านนี้ไปได้
เลี้ยงเอเลี่ยน
บิ๊กเอเลี่ยนก็คือเรียงจากเล็กไปหาใหญ่
เลี้ยงไป ค่ะ
อ๋อ
แจ็คพอตแตกไปเลย
คิดว่าเล็กสุดอยู่ตรงไหนครับ
คุณ
เอาลักก่อนดีกว่าค่ะ
ลักซ์ค่ะ
รักใครกันแน่บอกหน่อยสิแม่
เวมค่ะ
วิมเอ๋ยวิมยามที่เจ้าหยิบมา
<laughs> พรแล้วกันค่ะ
พรสตูดิโอ
พอ
เอาใกล้ชิดค่ะ
ชิด
ใกล้ชิด
เราเชื่อนะ คอมฟอร์ต
เลี้ยงเอเลี่ยนนะคะตั้งแต่เล็กไปจนหาใหญ่เล็กที่สุดจะอยู่ที่ลักซูเปอร์ริสหรือเปล่
โอ้ย
ครับผม
า
เล็กหรือไม่
คงไม่มีเล็กกว่านี้
แววดีเลย
คงไม่มีเล็กกว่านี้
เพราะถ้าเล็กนี้มันคงเล็กเกินไป
ยังไม่ออกมาตัวแค่
ค่ะ
ทองคำ20 บาทรออยู่วิมครับโตขึ้นมาขนาดไหน
ค่ะ วิมค่ะ ไม่แน่ไม่แน่
อันนี้เป็นช่วงคาบเกี่ยวกินยาบำรุงเยอะไปนิดนึง
ครับ
พรครับ โอ้โห
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ขนาดกำลังสวยเลยทองคำ 20 บาทครับเป็นของคุณหญิงสุกัญญา10
ฟิตแล้ว
บาทและคุณกิติมาคุณเฉยจากกรุงเทพลุ้นด้วย
ลุ้นด้วยค่ะใกล้ชิดค่ะ โอ้ โอ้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 อันนี้ต้องลุ้นแล้วอันนี้ต้องลุ้นแล้วค่ะ
อุ้ย อุ้ย
มันมีฟิตกว่านี้
มี นี่ละตอนนี้
เอาครับเลยนะ คนแน่นๆนะ
อุ้ย
อยากดูจังเลย
ตายละเดี๋ยวก่อนอันนี้คอมฟอร์ตนะคะถ้าใหญ่สุดนะคะทองคำ20 บาทเอาไปเลยนะคะคุณหญิง10
ลุ้นแบบนึงพี่
บาทและคุณกิติมา10 บาทค่ะ ลุ้นไปด้วยใหญ่
20 บาทครับ
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่
โอ้หัวใจวาย
ใหญ่
อันนี้
ใหญ่
หัวใจจะวายเหรอครับ
หัวใจจะวาย
ขอป้ายนี้ป้ายเดียวเท่านั้นนะคะถ้าใหญ่แล้วรับไปเลย
นะครับ
ถ้าใหญ่20 บาทเนี่ยทำบุญกับพี่สัก2 บาทได้ไหม
ไม่
เขาให้เป็นเงินน่ะ
เอา 2 บาทให้เป็นเงิน
เป็นเงิน
ใช่
แล้วกัน
2 บาทถ้าได้10 บาทเราไปทำอะไรครับทองคำ10
2 บาทใช่ค่ะเป็นเงิน
บาท
ก็
กินขนม
โอ้กินมา
ใส่เล่นใส่เล่นใส่
ใช่ค่ะเอา
กินหนมอะไรเยอะขนาดนั้น
กินหลายๆวันไง
เป็นของคุณหญิง10 บาทนะครับแล้วก็คุณกิติมานะครับจากกรุงเทพอีก10 บาททอง20 บาทสัปดาห์นี้จะได้ไปหรือไม่
ยาย ยายยายยาย
ไม่สงสารน้องเขาไงเขาตาเล็กเขามองไม่เห็นเขาพยายามอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะปิดอยู่
อ้าวใหญ่หรือไม่ทอง
ยาย
บาท
ยาย
ไป ละไอ้ตัวนี้จะต้องอยู่ตรงแรกนี้เ
แม่ถ้าอยู่
ใช่ไหม
อง
เนี่ยได้เลย
ปกติมันมีใหญ่หลาย้ไซส์ค่ะมันมีใหญ่สุดก็มีซึ่งเราก็ไม่รู้โอ้
โอ
นิดเดียวเองอ่ะ
เสียดายมาก
ผิดสองแผ่น
โอ้นิดเดียว
ป้ายเดียวเองโอ้ไม่เป็นไรนะคะ
หัวใจจะวาย
ยังไงคุณกิติมาก็รับไป1 บาทจากฮาร์โมนีเมื่อต้นรายการนะคะ
ครับ
โอ้แหมลุ้นกันสนุกสนานแหมวันนี้ลุ้นกับคุณหญิงนะคะน้องหญิงสุกัญญารับทองที่สะสมไป1
เกือบแล้ว
บาทค่ะ